สมชื่อ จักรวาลแห่งความสุขจริงๆค่ะ มองด้วยภาพ อ่านคำบรรยาย ใดๆก็ไม่เท่ากับที่ได้สัมผัสเองนะคะ มันช่างงดงามมากเลยอะ สงบเป็นส่วนตัว สบายจริงๆ คือการชาร์จแบตชีวิตเนาะ บางครั้ง ต้นทุนชีวิตคือพลังงานชีวิต ไม่ใช่ทรัพย์สินมหาศาล หากสังขารไม่มั่นคง เราอยู่ไม่ได้เนาะ จริงมากจริงมาก น่ารักมาก น่ะ อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ คุณปู่คุณย่าก็อยู่ในนี้ค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสีแบบไทยค่ะ ดูกระท่อมเรือนแพหลังนี้ คลาสสิกสุดๆ นอนฟังเสียงปลาโดดเนาะ เช้าขึ้นก็นกร้อง ตกกลางคืนก็กบร้องเขียดร้อง น่ารักที่สุด รักเลยแหละ